วันนี้นะคะเราก็ได้ไปเดินนะคะ ตลาดค่ะทุกคน ตลาดริมบึงแก่นนครของเรานี่แหละค่ะ ก็จะมีแบบร้านค้านะคะหลายๆร้านเลยจ้ะทุกคนที่จำหน่ายอาหารนะคะ อาหารการกินนี่แหละค่ะทุกคนคะ วันนี้นะคะเราก็ได้ค่ะข้าวนะทุกคน ได้ข้าวจากข้าว อ่า น่าอร่อยมากล่ะค่ะ ก็ ก็ซื้อมาสองกล่องนะคะทุกคน ในส่วนผสมของข้าวเนี่ย ก็เนี่ยหมดเนี่ยก็คืออิ่มพอดีนะคะ ก็จะมีทั้งเนื้อไก่ทอดนะคะ นี่เลยค่ะ ก็มีชิ้นเนื้อไก่นะคะ ทอดแล้วก็นะ มีข้าวด้วยค่ะ แล้วก็จะมีผักนะคะ มีน้ำสลัดด้วย ซึ่งมีน้ำสลัดให้ ให้เราด้วยนะคะ นี่คือน้ำสลัดนะคะ เออ ก็เป็นอาหารแบบญี่ปุ่นค่ะทุกคน เราก็ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ แต่ก็ปกติก็ที่ซื้อนะคะ ไปรับประทานเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต่อแถวค่ะทุกคน ต่อแถวเราก็ดูจากที่ลูกค้านะ ผู้บริโภคนะต้อนรับเนาะ นี่ก็คือจะเป็นน้ำนะ น้ำซอส <laughs> ไม่เคย ไม่เคยทานค่ะทุกคนค่ะ ไม่เคยทานเนาะ เคยทานแต่ไก่ย่าง ไก่ปิ้ง ไก่ทอดอะไรประมาณนี้นะคะ ไก่ประเภทไก่เนี่ยนะ เราชอบแบบไก่ย่างนะ ค่ะ เราก็มาดูชามที่สองนะคะว่าเป็นเมนูไหน นี่เลยค่ะ แอนแอนแอนนะคะทุกคน เป็นเมนูไก่ เออ ไก่ทุกคนนะ ก็เป็นเมนูไก่นั่นแหละ แต่ว่าเมนูไก่เนี่ยจะแตกต่างกันค่ะ นี่ก็คือเป็นเมนูไก่ชิ้นแล้วก็ทอดค่ะทุกคน และที่สำคัญนี่คือน้ำจิ้มนะ เออ น้ำจิ้มของเขาก็จะเป็นน้ำจิ้มแบบ อ่า นี่เลย อร่อยมากค่ะ น้ำจิ้มนี้ทรงเครื่องแล้วก็อร่อยนะ อร่อยมากค่ะ เขาก็จะทำมาเป็นเซตนะคะ เป็นเซตแล้วก็เป็นชุดนะคะทุกคนค่ะ เออ นี่แหละ ก็จะมีไก่ชิ้นใหญ่เลยค่ะ แล้วก็จะมีผักเหมือนเดิม มีข้าวสวยค่ะทุกคนคะ ก็นี่แหละ ชอบเมนูไหนก็เลือกรับประทานได้เลยนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้ก็หนึ่งกล่อง พรุ่งนี้ก็อีกหนึ่งกล่องค่ะ ทุกคนเราก็สามารถเอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นก่อนได้ แล้วเช้ามาก็เวฟนะคะ รับประทานได้เลยนะคะ สามารถเก็บได้ค่ะในตู้เย็นนะคะ ก็นี่แหละเมนูอาหารง่ายๆค่ะ ใช้ชีวิตแบบง่ายๆสบายๆนะคะ ทุกคนคะ ไม่ต้องยึดติดกับอะไรทั้งนั้นนะ อย่างเช่นว่าเราอยากทานอะไรเนี่ย เราก็ทานเลยจ้ะ สองกล่องเนี่ย หนึ่งร้อยบาทนะคะทุกคน สองกล่องเนี่ยหนึ่งร้อยบาทนะ ก็ ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ค่ะ เราไม่ต้องไปสรรหานู่นนี่นั่นมาประกอบเป็นชิ้นเป็นอันนะคะทุกคน ทานแบบง่ายๆค่ะ คือยุคสมัยนี้เป็นอะไรที่วันเวลาผ่านไปนะคะ ค่อนข้างที่จะไวมากค่ะทุกคนคะ เพราะฉะนั้นก็ทุกนาทีมีค่านะคะ กาลเวลาไม่คอยใครค่ะทุกคน ค่ะ วันนี้เรามีไก่นะ ข้าวไก่ทาคาอินะคะทุกคนคะ เป็นอาหารญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็สามารถรับประทานได้หลายๆท่านก็คงจะชื่นชอบนะคะ ก็ลองไปหาทานกันดูนะคะ แต่ก็แล้วแต่นะคะว่าสำหรับท่านไหนที่ชอบนะคะ อาหารที่เราทำเองนะคะ ไก่ทอด ไก่ปิ้งพวกนี้ก็คือสามารถทำทานได้ค่ะทุกคนค่ะ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ค่ะ แต่นี่คือเราคิดว่าการซื้อนะคะก็สะดวกสบายแล้วก็ประหยัดงบค่ะทุกคนคะ เนาะ การประกอบอาหารแต่ละอย่างนะคะ ต้องเพียบพร้อมหลายอย่างเลยนะ การที่จะทอดไก่อย่างเงี้ย ถ้าเราไม่มีกระทะไม่มีเตาเนาะ หรือว่าไม่มีน้ำมันเนี่ย ไม่มีวัสดุสักอย่างเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะแบบยากเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราไม่พร้อมเนี่ย เราก็สามารถซื้อมารับประทานได้แบบง่ายๆค่ะ อร่อยมากนะทุกวันนี้ค่ะ คลิปนี้เราก็ขอจบไว้ด้วยค่ะ เมนูอาหารสองอย่างของเรานะคะทุกคน นี่เลยค่ะ มารับประทานด้วยกันนะ น่าอร่อยมากค่ะทุกคนคะ ขอบอกได้เลยนะ ก็ทานด้วยกันนะคะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ ค่ะ แล้วก็อาหารที่ประเภทที่แบบว่าเราชื่นชอบจริงๆนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับไก่นะคะ ไก่ทอด ไก่ย่าง พวกนี้แหละจ้ะ จะอร่อยมากกว่าลองทานดู อันไหนที่เราไม่เคยทานนะทุกคนคะ ก็ลองชิมดูนะ ให้ได้รู้จักกับรสชาติอาหารนานาชนิดนะ มากมายเท่าไหร่ยิ่งดีก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ในการรับประทานอาหารได้นะคะทุกคน นี่ก็คือเมนูนี้น่ารับประทานนะคะ และที่สำคัญมีผักใบเขียวนะคะ ปลอดสารให้เรารับประ